สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Listen Jin นะคะ ก็คลิปนี้มาแบบงงๆนะทุกคนก็อยู่ห้องว่างๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไร นี่นะคะจินจะมาแต่งหน้าโดยใช้นิ้ว เป็นการแต่งหน้าง่าย ๆนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งเริ่มต้นที่จะแต่งหน้าแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์นะคะ ซึ่งจินก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยถนัดใช้แปรงอยู่แล้วนะคะ ก็ส่วนมากจะใช้นิ้วในการแบบแต่งหน้าเลยนะคะ แต่ว่าเว้นไว้หนึ่งอย่างก็คือคิ้วนะทุกคน เออจินขออนุญาตใช้แปรงนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ แบบเอาแบบรวดเร็วเนาะเผื่อน้องๆนักศึกษาคนไหนที่แบบตื่นสายจะไปเรียนอะไรเงี้ยไม่ทันแล้ว เริ่มจากการลงกันแดดเลยนะคะ อันนี้หน้าจินเนี่ยลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราจะมาเริ่มจากการทากันแดดเลยนะคะ เป็นของ Banana Boat นะคะ ตัวนี้เนี่ยจินใช้มาประมาณ สอง ปีแล้วนะ แล้วก็จินทำรีวิวไว้แบบนานมากแล้ว เพราะว่าเป็นตัวที่จินชอบมันมากๆ ซึมไวมากทุกคนคือแบบ ไวมากๆจริงๆเกลี่ยลงไปทาลงไปให้ทั่วหน้าเลยค่ะ คือ จริงๆอ่ะกันแดดเขาใช้ให้สองข้อนิ้วนะคะทุกคนในการทากันแดดเนาะหลังจากรอกันแดดให้มันซึมลงผิวแล้วนะคะ ก็จะลงเป็นแป้งพับไปเลยนะทุกคนก็จะเป็นแป้งพับศรีจันทร์ตัวนี้นะคะ น้องๆคนไหนนะคะที่ไม่มีแป้งแป้งพับเนาะตอนเป็นนักเรียนนักศึกษาจินจะไม่ใช้แป้งพับจินจะใช้เป็นอ่า ดีดีครีมหรือเปล่าดีดีครีมของแตงโมของจุฬาเฮิร์บอะค่ะในการลงนะคะในการแบบว่าพอลงกันแดดเสร็จก็จะใช้ตัวนั้น แล้วก็เป็นแป้งฝุ่นธรรมดา แต่ว่าจินคิดว่าตัวนี้มันก็น่าสนใจอยู่นะคะ เราก็ลงไปเลย มันก็แล้วแต่คนถนัดนะคะ ว่าจะใช้แป้งตลับเออแป้งตลับ จะใช้แป้งพับหรือว่าถนัดใช้เป็นดีๆลงนะ แต่ว่าเพื่อความรวดเร็วนะคะจินก็จะใช้แป้งตัวเนี้ยลงไปเลย อืม แล้วก็ถ้าจะทาดีๆใช่ไหมจินก็จะไม่ใช้แป้งตัวนี้เออนะคะ ก็แล้วแต่ทุกคน แล้วแต่ใครแล้วแต่มันเออแต่ว่าถ้าใครใช้ดีๆใช่ไหมถ้าใช้ดีๆครีมแตงโมอะไรเงี้ยก็ลงดีๆดีๆไปรอให้มันแห้งเออรอให้มันเซ็ตตัวสักพักหนึ่งแล้วก็ลงตามด้วยแป้งฝุ่นไปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ
One hour later.
อ่ะก็จะได้งานผิวประมาณนี้นะคะ แป้งตัวนี้นะคะจินคิดว่ามันแบบมันปกปิดได้โอเคเลย แล้วก็มันทำให้ผิวหน้าเราผ่องด้วยนะ คือจินชอบมันมากเลยตัวนี้นะคะอืมตอนแรกคิดว่าเออซื้อมาแบบรีวิวเสร็จก็จะแบบทิ้งทิ้งไปอะไรอย่างนี้ แต่ว่าไม่ได้จะติดใจเดี๋ยวต้องไปซื้ออีก อ่ะนะคะ ทุกคนก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปเราจะมาเขียนคิ้วกันนะคะ ก็วาดไปตามทรงคิ้วของตัวเองเลยนะคะ เราก็จะเริ่มจากการลงหางคิ้วกันก่อนนะ เราก็จะใช้สีดำนะคะ ตัวนี้เป็นที่เขียนคิ้วนะคะ ทุกคนอ่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ คือแบบมันเป็นของถูกมากค่ะ เราก็ลงหางคิ้วไปก่อนเลยนะทุกคน หางคิ้วมันต้องแบบว่าเข้มๆนิดนึงนะคะ จินจะใช้สีดำแล้วก็กลางคิ้วเนี่ยจินจะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ในการ ลงไล่เฉดสีมานะคะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลที่อ่อนที่สุดนะคะ ลงหัวคิ้ว มันก็จะดูแบบคิ้วเป็นธรรมชาตินิดหนึ่ง เวลาแบบที่เขียนคิ้วใช่ไหม จินก็จะใช้เป็นที่เขียนคิ้วปลายตัดแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบคิ้วอันหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ในกล้องมันอาจจะดูแบบหนานิดนึงนะทุกคน แต่จริงๆแล้วว่าข้างนอกมันไม่ได้หนาขนาดนั้นนะเว้ย เออ หรือว่ากูคิดไปเองวะ แสงเริ่มหมดแล้วจ้า ทำไงดีเอ่ย ยังไงดีเอ่ย ต่อไปเราจะมาเริ่มทาที่เปลือกตากันก่อนเลยนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยใช้มาตั้งแต่อยู่ปวสแล้วนะคะ อาจจะเป็นเครื่องสำอางที่หมดอายุแล้ว เออ คือใช้แบบเป็นหลุมแล้วน่าเกลียดเด้อ โอเคค่ะ ทุกคนก็ไปหาอะไรที่มันแบบสีทำนองนี้มานะทุกคน จะใช้นิ้วชี้ในการ ปัดที่เปลือกตานะคะ ตรงนี้เราจะใช้แบบนิ้วแบบแตะเข้มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราจะเบามือนะ control น้ำหนักนิ้วนะทุกคน ประมาณนี้นะคะ สองข้าง จินจะเป็นคนชอบลงใต้ตาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะแบบตรงเนี้ยนะคะ <laughs> นี่ มันแบบ แล้วแต่สไตล์การแต่งหน้าของทุกคนเนาะ อ่า ก็ต้องทำเนี้ย ก็จะได้แบบว่าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราจะใช้สีที่เข้มกว่าเนี่ยมาลงตรงนี้นะคะ เออ จริงๆอ่ะจินเป็นคนแบบแต่งหน้าไม่เก่งนะ แต่ว่า ก็ชอบ เออ ก็ชอบในการแต่งหน้า แต่ว่าไม่แต่งไม่เก่ง เราก็ใช้นิ้วกลางนะคะ ในการลงอีกสีหนึ่ง อืม จินว่าเนี่ยมันไม่เข้มพอ เอาสีแดงไปเลยแล้วกัน อ่ะ โอเคค่ะ ทุกคนก็จะได้ เอ่อ ตาประมาณนี้นะคะ ก็คือแบบมันจะไม่เฉียบเหมือนใช้แปรงนะ แต่ว่าก็ถูๆไถๆไปก่อน <laughs> แล้วก็กลางเปลือกตาตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จินจะใช้แบบว่าสีแบบเป็นกากเพชรนะคะ แบบวาวๆนิดนึงนะ ในการลงกลางตานะคะ อืม เราก็แต้มแค่เฉพาะตรงนี้นะคะ ใช้นิ้วกลางนะ ค่อยๆแบบแต้ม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 ไปนะคะ ไม่ต้องแบบละเลงปืดนะคะ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน อืม นี่ห้องหัวตาจินจะขอแบบว่าสีสว่างนิดนึงนะคะ ในการลงหัวตานะ เพื่อที่จะทำให้รู้สึกว่าตาของเราหัวตาของเราแบบตื่นอะไรอย่างนี้นะคะ ฉันยังสดใสตลอดเวลา นี่ประมาณนี้นะคะอ่ะจากนั้นนะคะเราก็เช็ดนิ้วนิดนึงนะคะเช็ดนิ้วเพื่อที่จะมาลงแบบ contour ตรงดั้งเรานะคะตรงดั้งนี้นะคะจินจะใช้เป็นสีน้ำตาลนะทุกคนเดี๋ยวจินจะขึ้นแบบทีละสีละสีไว้ให้ทุกคนดูกันเลยนะก็จินใช้เป็นสีน้ำตาล ในการ contour ดั้งนะคะนี่เราก็ใช้นิ้วชี้นี่แหละลากมันลงมาเลย แล้วเราก็ใช้นิ้วกลางในการ blend มันออกนะคะ blend สี ดั้งเบี้ยวปะหรือว่าไงวะจะได้ประมาณนี้นะคะเป็นสีสว่างนะคะกากเพชรนิดนึงเนาะในการที่จะลงตรงกลาง ระหว่างคิ้วตรงนี้ตรงดั้งให้มันดูแบบว่าเออดั้งสะท้อนแสงอะไรอย่างนี้นะคะเช็ดนิ้วก่อนนะทุกคนแล้วก็ แตะไปที่สีสว่างนะคะแตะไปที่เพื่อที่จะทำไฮไลท์นะเออเป็นสีไฮไลท์ดั้ง อ่ะก็จะได้หน้าประมาณนี้นะคะคือแบบตาแน่นมากอีดอกจะไปไหนต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็นการลงแก้มนะคะแก้มของเราเนี่ยจินจะใช้สองนิ้วนะคะก็คือนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะเช็ดนิ้วเหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคนก็จะใช้เป็นสีแจ่มๆนะคะในการลงนะ อ่ะ นี่ แล้วก็แตะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ย เกลี่ยนิ้วอะไรอะนิ้วนางใช่ไหมนิ้วนางกับนิ้วก้อยนะคะในการเกลี่ยรองพื้นเอ้ย ในการเกลี่ยมันไปนะคะไม่พอใจเราก็แต้มๆนิดนึงแล้วเราก็ใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางกับนิ้วก้อยในการถูถูแบบเฉียงๆอย่างนี้นะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็คือการแบบว่าใช้นิ้วนะคะในการแต่งหน้าของจินมันจะแบบอะไรง่ายๆแบบนี้แหละเออคือแบบวันเร่งรีบอะไรเงี้ยเออไม่ได้เอาปงเอาแปรงไปนะคะก็ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวถ้าใครเนี่ยชอบการแบบว่าขนตางอนๆคิ้วตั้งๆนะคะก็สามารถใช้แบบว่ามัสคาร่านะคะในการปัดให้มันแบบดูโอเคกว่านี้ได้นะคะก็เดี๋ยวจินจะทาปากแล้วก็ลองปัดขนตาดูนะคะก็ทำอย่างนี้นะ อ่ามองแบบต่ำๆนิดนึงนะคะแล้วก็หนีบเลย มันดูงอนๆนะคะอีกข้างหนึ่ง จากนั้นนะคะทุกคนเราก็จะใช้มัสคาร่านะคะในการปัดขนตาอันนี้คือแบบมัสคาร่าจะหมดแล้วมันจะเป็นก้อนทุกคน ก็จะได้แบบขนตาเข้มๆมาอีกนิดนึงแบบนี้นะคะ <laughs> อ่าจากนั้นนะคะทุกคนใครที่แบบว่าอยากให้คิ้วตั้งๆหน่อยแต่ว่าไม่ได้อยากให้มันเข้มนะคะจินก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นมัสคาร่าใสนะคะอันนี้นะคะมีขายในเซเว่นด้วยนะแล้วว่าอันเนี้ยจินไปซื้อมาจากร้านเปียวนะคะราคาตกอยู่ที่ห้าสิบกว่าบาทมั้ง ก็แพงอยู่นะทำมาจากดอกอัญชงอัญชันนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นมาสคาร่าใสนะคะจินก็จะใช้ในการแบบปัดคิ้ว มันจะทำให้คิ้วของเราอะดูแบบเนี่ยตั้งขึ้นแต่ว่าไม่เข้ม ถ้าเราใช้มัสคาร่าปัดใช่ปะคิ้วมันก็จะเข้มขึ้น ถ้าเราเขียนหนาอยู่แล้วอะมันก็จะดูแบบอื้อหือปิงเกาะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นใสมันก็เลยดูแบบ เออ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน มันก็จะตั้งๆนิดนึงอะไรนี้นะคะ ก็เหลืออีกอย่างเดียวคือการทาปากจ้า นี่ก็คือลิปสติกที่ไปคุยมาได้นะคะ ก็จะเป็นลิปสติกของศรีจันทร์นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยซื้อมาในราคา สี่สิบเก้า บาท แท่งละ สี่สิบเก้า บาท ก็เป็นเบอร์ ยี่สิบสาม แล้วก็เบอร์ สิบสาม นะคะ ชอบมากเลยเพราะว่าสีแบบติดทนมาก แล้วคือสีสวยไม่เป็นขุยด้วยนะ เออ ก็คือแบบคุณภาพโอเคเลยอะ แล้วก็ลงไว้ที่ปากเลย เขาให้เม็ดสีที่แบบแน่นมากเลยนะทุกคน คือ อื้อหือ ไม่รู้จะพูดยังไง ตอนนั้นนะมันเป็นช่วงลดราคาทุกคน ก็เลยแบบราคาประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยจินก็ไม่รู้ว่า เขาขายอยู่ที่เท่าไหร่นะ สี โอเคค่ะทุกคนก็จะได้หน้าสีหน้าประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการใช้นิ้วในการแต่งหน้านะคะ เป็นคลิปที่แบบว่าทำแบบง่ายๆนะสำหรับคนที่แบบมีเวลาน้อยแล้วก็ไม่มีแปรงแต่งนงแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็สามารถใช้นิ้วในการแต่งได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจินก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบจินก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของจินด้วยนะคะ แล้วก็ใครเนี่ยที่อยากให้จินทำคลิปรีวิวอะไรหรือว่าทำอะไรประมาณไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างกันได้เลยนะคะ แล้วก็จินฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้จินด้วยนะคะคลิปนี้จินก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย